สวัสดีค่ะ
มาได้กินตำมะฮุ่งค่ะ
กินบะหมี่หุ้น
อืม
อืม ก็บอกหุ้นพี่น้อง
ตำมะฮุ่งกับขนมจีน
อันนี้บะหมี่หุ้น
มึงเด้อใบชะพูงามๆค่ะ
แล้วไปไปย่า
อืม
ปลาย่าง
ใบชะพู
ไปย่าค่ะ
ผักผักอีเลิศ
ปลาย่างอร่อยมาก
อืม
ไม่ น้ำปลาเป็นปลาย่าง
อืม
น้ำปลาเป็นไดซ่า
บ่
เออ
ตำมะฮุ่งกับขนมจีนจ้า
แถว
อืม
อือ
เอา
อร่อยเผ็ด
เอาเอา
เผ็ดมากเลยค่ะพี่น้อง
ทุกคนเด้อค่ะ อืม อ่ะ
เผ็ดแต่แซ่บนะคะ
จะแซ่บ
ใช่ แซ่บอีหลีนะ
อืม
นี่นะคะแซ่บอีหลี
เอาเกียบด้วยค่ะ
ขาด ขาดไม่ได้ไม่มีหมู นี่คือมีหมูกรอบนะคะ
อืม มันแซ่บบ่
แซ่บค่ะ ขาดไม่ได้มีหมูเลยค่ะ
อืม แซ่บไปตำมะฮุ่งด้วยจ้า
อืมนี่ แบบหุ้น จะใช้มือหน่อยนะคะ
ตำมะฮุ่งแซ่บๆด้วยจ้าเด้อ อืม
เอา
อืม
เว้ยเหรอ
อืม
มันดวดมากเลยหนวดเจ้าคอ นี่ดูหนูก่อนดูหนูก่อนนี่ดวด
อืม อืม
อร่อย
แซ่บบ่
แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม
ก็ขอ อ่ะ แม่เลย
กินมือมันยังแซ่บค่ะทุกคน
เลยเลย
อืมกินให้มันแซ่บ
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
ตำมะฮุ่งฝีมือยายดำเลยจ้า
โอ้โห
ซื้อยายดำมา
อร่อย
อืม
ฝีมือยายดำอร่อยมากเลยค่ะ
อืม ตำมะฮุ่งฝีมือยายดำ อืมแซ่บค่ะ อืม แซ่บคักเด้อค่ะทุกคนมาเด้อ ตำบักหุ่ง
เออเว้ย
ตำบักหุ่งฝีมือยายดำ
แม่จ๋า
อืม
อร่อยจังเลย
อืม
อืม
อืม อืมอร่อย
ฝีมือยายดำอร่อยจังเลย
อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บอีหลี
ได้ดำค่ะ
อืม
ได้ดำไข่
ยายดำส้มตำอ่ะ
ได้ดำ
อืม
ได้ดำคำเหรอ
อืม อ่า
กินแค่แคบปากด้วยค่ะเด้อ
คำมันไม่จับไม่เห็นพาสับไปกูเลย
ตะเกียบปากแซ่บแซ่บค่ะ อืม
อือหือ
อ่า
ตำบักหุ่งฝีมือยายดำ
อร่อย
ลำขนาดเพิ่นว่า
ไอ้เขาใส่ปลาร้ามาเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวเขาใส่ปลาร้ามาไหม
อืม
ปลาร้า
อืม
หน้าหนูเหม็นหนวดไหม
อืม
หน้าหนูเหม็นหนวดไหม
อืมเป็นไร แอมแซ่บแซ่บค่ะอย่ามาเด้อ
อืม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 
อืม กินข้าวกับหลานค่ะ เอามันจะไปกินข้าวกินส้มตำ จ้าค่ะ
อร่อย
ค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
เฮ้ยอร่อยมาก
อืม
ฝีมือยายดำหวานเจี๊ยบเลย
ไข่ดำใส่น้ำตาลเยอะ
หมดแล้ว
แซ่บๆเลยค่ะ เผ็ดอยู่เผ็ดพริกเม็ดเดียว อ่า
เฮ็ด
อืม
ตำห้อน
แซ่บ สิเบิดละค่ะ
เออ
แซ่บคัก
ฝีมือยายดำใช่ไหมคะ
อืม
หนูว่ากินให้หมดจานเลย
อืมอ่ะ
อ้าวหนูหมดจานแล้ว
เขาเก็บต่อลูกอืม
ข้าวเกรียบ
นี่เขาเก็บน้ำเด้อค่ะเขาเก็บป่า
อือหือ
อืม อืม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้กันเด้อค่ะไปกินน้ำต่อกันค่ะ เผ็ดคักค่ะ
เออ ค่ะ
<laughs> เอาสวัสดีสิคะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากด้วยนะคะยายหลานแซบนัวเด้อจ้าแซบคักแซบแน่ค่ะ